อเวนซ่า โชว์รูปแบตเตอรี่ เขาว่าไดชาร์จเสีย ขับได้เรื่อยๆแต่ถ้าจอด แล้วมันจะไม่ติด จอดแล้วดับ ถอดแบตเตอรี่ไปชาร์จให้เต็มแล้วมาใส่ใหม่ แล้วขับได้อีก เมื่อกี้วิ่งมาได้17 กิโลแล้วจะไปหาร้านซ่อม เสียงรถยนต์จะเบา เบากว่าปกติเยอะ ไดชาร์จเสียแต่ถ้าชาร์จแบตเต็มก็ใช้ได้ปกติวิ่งได้ แต่ถ้าจอดเสร็จอาจจะสตาร์ทไม่ติด